สบายดีแม่สอน
สบายดีพี่น้องพูดมัน
ตากแดดบ่
ตากแดด
เมื่อยบ่แม่
บ่ได้เมื่อย ถ้าว่าคุณเล่นแล้วกา เอฟซีตะลุกผูตะคนแล้วก็ คุณพอมีใหญ่ซ้อนเด้อ
ขายบ่แพง
มันตากแดด
ขายบ่แพง
ขายบ่ได้แพง โลหนึ่งสี่สิบค่ะ แม่นอยู่บ่แม่ว่านะ
ไผสิจักนำแม่เนาะ
<laughs> ว่าแต่ได อุดหนุนกันเด้อพละโลละละช่อง
เดี๋ยวเขาก็มา เดี๋ยวเขาก็มาเปรียบเทียบ อือ บ่าวหมีขายถูกจั่งซั้นจั่งซี้
อืมเอามาว่า
ขายถูกก็ไปซื้อนำบ่าวหมี
<laughs> ปุ๋ยหมูแดงไผ่อันนี้
อือ มันอยากแจกฟรีก็เรื่องของบ่าวหมี
<laughs> เรื่องของไผ่กับมันบอกของคนละเจ้าพี่น้องเอ้ย
อือ ก็สักค่าสินสอด มันก็ส่ำกันแหละคนเราน่ะ
มัน มันก็ราคาเดียวบ่เลยบ่
อือ ผัวกินยังอะนะ
หัวกินกระแลม
เอาโลดแม่เอ้ย จั่งสิบ่ได้รักษามันแม่ แต่ว่าอันนั้นน่ะมันไข่เราสิขึ้นราคาแหน่หลายเติบ
มันแซ่บเนาะรสชาติมันก็ต่างกันพี่น้อง
มันไข่อีหลีตัวนั้นน่ะ
อืม หักเข้าไปได้กับเลยเลย
มันตัวนี้มันหยัง
มันเกลียวแดงธรรมดานี่ อืม เป็นผัวอยู่เป็นใจจะอ่อนพี่น้อง
อันนี้มาแต่นาพ่อกิโก้ เครือตัวนี้นะแม่
เออเอออันนี้เออพี่โก้บ่นี่
เออเอามาแต่นาบ่าวซานหั้นเด้ สู้เด้อแม่
ค่ะ สวัสดีป้าลุง สู่ค่ะพี่น้อง แดดกับบละหนพ้นกับบนถอย
สู้กับผัว
สู่กับผัว
นั่นน่ะแม่ แม่
โดย
เจ้ามาสังเกตนะเครือน้ำบักโน่นี่นะนี่มันเอามันขุดแต่แน่นปลายมันซื่อๆมึงดู
อืม
กองจุนพูนอยู่
น่าแหละจอดเนาะ
มันดกอะไรได้
มันโดดจอด
ถิ่มแม่มันต้นนั่นของเฮานะถิ่มมันเลย
ผมจะเอาเนาะ
มันบ่ดก
ตัวนั้นตั้งว่าเครือเด้เป็นหมู่แม่ละคือว่าจะได้เป็นสไลด์สอบ
อืม
ได้ไปเชื่อ เทียบเทียบเลยของป้าเอาไป จะแล้วพอ จากกระโดด ตาตาลงตาตาไป
ได้ยินดีเถอะเนาะ
ตาลงซาเล้ง
เออเรื่องนี้ก็คือได้ยินใช่ปะ
ตาลงให้พระนี่
ว่าว่าวันว่าเรื่องนี้บ่ได้ยินแน่เอิด
สลอสแหล แม่ เครื่องโลซาวบาทเด้อพี่น้อง
แม่แม่ว่าผมเชื่อ
โลสี่สิบแม่ เครื่องโลซาวบาท
ถอยเด้อพี่น้องแต่ละตอก
พี่ๆใจดีฝากซื้อซอยอีแม่นี่เด้อเฮ็ดทุกข์เฮ็ดยากบ่ได้ปู่ <coughs> พี่น้อง สวนน่ะปีนี้นะฮะก็ได้เท่าใดก่อนนะแม่
เดี๋ยวว่าเลยนะ
ฮะก็ได้พันหนึ่ง
บนสวน
ขายของในสวนเบิดสวน
สวนพี่น้อง
เขาก็หักค่าลงทุนไปสี่พันที่จริงมันหลายกว่าหัน
อืม
แต่ครบแล้วค่าลงทุนนั่นพี่น้อง
อ่า
เหลือแต่แบ่งกันบัดนี้
จะได้
ฮะก็ได้พันเดียว เพิ่งจะได้หนึ่งพันบาทนะฮะ
โอ
มัน้จะเขียนนั่นน่ะโนมันสิหัก ซับคือซับให้มันกลายหัวมัน อย่าให้เว้ายาก อย่าให้เว้าหลายเทื่อ
วันไร
คันกูเว้าหลายเทื่อแล้วกูขึ้น คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณยาย
คุณนุ้นซอยใหญ่ซอย
ช่วยซื้อมันด้วยนะ
แดดก็บ่ได้ถอยฝนก็บ่ได้ยา
จกไอ้ก้อนเห็นไหม
ชอบอยากได้พี่น้องเอ้ย
มันกับข้าวโพดเด้อคุณพี่
ข้าวโพดแน่
เดี๋ยวสิไปหาข้าวโพด แม่
บ้านแล้วกระป่ามาข้าวโพด
แม่
โดย
ใส่เกียร์ม้าหน่อยเร่งมือ
นั่นแหละเจ้าว่า
เร่งมือในล่าง
ยังเครียดนะนะ การเตรียมเพิ่นไปไว้
สบายดีทุกคนอะไร
กับป่ามักชาลี
สบายดีทุกคนหัวลึกออกจากบาทใช่ไหม สบายดีทุกคนหัว
ข้าวโพดก็สิเก็บได้มื้อนี้
อืม
น้อยมาเก็บข้าวโพดด้วยน้อย อีแม่แดดร้อนแล้วสะเขาบ่
ไอ้ลูกกับไอ้
แดดร้อนแล้วสะเขาติ
อะไร
บริษัทแล้วมันสิยัดมันซับ
พี่น้องฝากซื้อซอยหลายๆหน่อยเด้อ
อุดหนุนซอยคนละสองสามโลแห่งดี
ฝากอุดหนุนหน่อยเด้อครับ
หยอกกันนะกวะกับผัวนะ อีแม่เว้าตามตรงพี่น้องเราบ่ได้หวานคือเก่านะ ป้อนก็บ่ป้อน
นี่เขาบ่ได้ปล่อยจังเลยวะ
หอมก็บ่หอมแต่ละคลิปนะ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นนี่นี่
หลายคนบ่เชื่อว่าเขาเป็นหยังกัน
อืม
คอนเทนต์บ่หรือเรื่องจริง
ดูเนาะ
ขนาดคนแถวใกล้ๆนี่เขายังบ่เชื่อ
ยังขาบนะ คนแถวใกล้ๆให้ก็ยังขาบ
เขาเบิ่งบ่ออกปานนั้นบ่เนาะแม่เนาะ
อืม ต้อง ความจริงโอ้ยเนี่ยนะจะจริงเหรอ
คนเรามันก็สิแบบ อือ มันสิขนาดนั้นบ่
เนาะ
หึ จั่งสิเบิ่งบ่ออกน่ะ
เนาะจ้ะ
ความฉลาดในตัวมันสิบ่มีเลยบ่ เนาะแม่
แม่น
คันซั้นมันก็ถูกหลอกแหล้วคะแนนน่ะเนาะ
สวัสดีสบายคนของมัน
แม่น หากผู้อยู่ใกล้กับผู้อยู่ใกล้กับกับฮู้สึกนะเห็นบ่ผู้ลังคนน่ะผัวบ่ได้มาบ่ค่ะ อืมกับฮู้สึกอยู่
ลูกก็เลยว่า โอ้ ตกลงมันแนวใดวะ
จังว่า
คันซั้นมันก็ โอ้ มันบ่ปลอดภัยเดะพวกนี้
อืม
ย้านมันถูกหลอก
แม่น
บัดพอเขาตั๋วผัดเชื่อแท้แท้ใด
แต่อืมความตัว
สิ่งที่เขาตั๋วน่ะ
ความปากคือน่ะ
เออ เขาเอิ้นว่าความขี้ตั๋ว
นั่นแหละความคิดตัวความหัวยาวนี่
เมียซ้อน
หยัง
เงาเดียวได้ไหม
ตาย
มาเบิ่งมาดูสิว่าเงาเดียวมันได้หลายสักไหน
ย่อก็ดูเงาเดียวเลยคือของสะคอนบ่
เงาเดียวนะหลายเดียว
มากอยู่แม่ มากอยู่
อืม
เมียซ้อนเงาเดียว
เงาเดียวบ่น่ะเออก็สมควรเนาะ
เขาน่ะเบิ่งอีแม่สอนกับบักหรั่งบ่ออกแล้วเราก็เบิดคำสิว่า
อืมแล้วจ้ะแต่จังสิเบิ่งกันได้เนาะ
อืม
เงาเดียวเงาเดียว
ก็ยังสิว่ามันเรื่องจริงบ่เพราะว่า อ้าว
ยังว่ายังว่าบ่จริงอยู่
อืม คันแม่นมีมดลูกแล้วจักสิแม่นได้ลูกจักคน
หักแท้ แม่นถ้ามันบ่ได้ตีลูกกับยันคือพอโลเกตนี่ก็ยันหากผู้อยู่ใกล้เฮากับผู้เข้าใจก็เข้าใจได้
ผู้บ่เข้าใจก็บ่เข้าใจ บัดเรื่องขี้ตั๋วน่ะ โอ๊
เอามาให้เบิร์ดก่อนเมียซ้อนนะ
ยเชื่อแท้แท้
นั่นแหละจ้ะ
เรื่องจริงน่ะเขาสิบ่ค่อยเชื่อ
นั่นแหละ
เว้าหยังออกไปนี่คันเว้าเรื่องจริงเขาบ่เชื่อใด
บ่เชื่อว่า
แต่เรื่องตอแหลเว้าขึ้นมานี่ โอ๊ยอัตบักว่า
อืม จะมาเข้าใจ
ร่างมันสับหัว สับหัวร่าง
พอยัง
แม่
โดย
หลานอีแม่
นี่ได้
อีปอกับแม่มัน
อืมมาแต่ปวดท้องมาเนาะ
อืม
คือผ้า
หั้นแหละจั่งว่าน่ะ บัดเรื่อง อั่น ขี้ตั๋วนั่นเชื่อกันแท้แท้ หัวปักหัวปำ
เข้าใจเอาแท้ๆกับความคิดตัวนะ
บัดเรื่องจริงนี่บ่เชื่อ แถมมาถามอีกเรื่องจริงติ เพราะว่า อ้าว
อืม
ออกฟอร์มให้คุณชอบ
บอกไปจนเมื่อยปากเลย
นั่นแหละจ้ะแค่อยู่ใกล้กับผู้รู้จักรู้จักผู้บ่ทันเข้าใจกับคือกันได้บ่ว่าแต่ทางไกล
อีแม่สอนวรรณภาลัย
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดี
สวัสดี
อุดหนุน
อยู่เบิดมื้อ
นะคะทุกคน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีเทื่อเดียวพอแม่
เออ
อ้าวเอออีกว่าซั้น
อุดหนุนซอยมีไอซอนนี่เด้อหัวงามแท้ๆนี่ผู้ละโลสองโลก็ดีนี่นะโอ้ยหัวพอดีกินแซ่บถ้าคนแล้วไปไล่
โอ้โห หัวมัน
จดขายก็อุดหนุนซอยแน่ผู้ละโลสองโล
หัวมัน
ก็บอกขายแพงดอกโลหนึ่งสี่สิบทำครึ่งโลก็ยี่สิบ
บาท
มันเต็มเลย
เอิญเอิญพูดเราไม่ค่อยชัดยังก็ดูแบบยังไง
นี่ไงคือไว้
พี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิไปเก็บหมากข้าวโพดต่อ
โอ้ยยังจะไปไล่ต้นเก็บมะโพดอีกค่ะ คนมันกับ โจวันอีกก่อนค่ะ
จู
โจตอนสีลงเลย
ส่ำนี้แม่ บ่แม่นโจ๊ะ
เออสามีสักก่อนเด้อพี่น้อง
อย่าว่าภาษาลาวคักหลาย ลาวพัดลาวสมัยเก่าเดะอีแม่น่ะ
โดไล่บัว
มีแต่หัวมันน่ะ
ลาพลาโบราณ
มีสอนใจเดียวได้ไหมสอน
แถวน่ะเต็มอยู่ พุดได้ได้ของมึง
เออขันหลายเนาะน้ำมึงก็ได้นะกว่ามัน
ทำสำเนียงผู้ไทยดู
แม่คันแม่นแปดคู่เก้าคู่นะโอ้ย
อืม
คันได้คือแนวนี้นะ
ว่าสำเนียงผู้ไทยดู
ผู้ไทยได้ไหน